สวัสดีค่ะเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องโรเซ่สล็อตนะคะ แล้ววันนี้โรเซ่มากับเกมสิ่งมหัศจรรย์ที่มีชีวิตชีวานะคะ เกมผีญี่ปุ่นของเรานั่นเอง วันนี้พามาถล่มป่าช้าเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้พิเศษกว่าคือ วันนี้โรเซ่มาช่วงดึกแบบดึกเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆก็อยากจะดูทุกช่วงเวลาใช่ไหมคะว่าช่วงไหนเกมอะไรมาแตกดีอะไรอย่างเงี้ย เอา อะไรกันครับเนี่ย ข่าวจนน้ำตาไหลอะทุกคนก็ทุกคนอยากดูตอนดึกอะโรเซ่ก็จัดให้เนาะ
この世に新たな秩序をもたらす。
ไม่เป็นไรแค่นี้โรเซ่ทนได้ทุกคนค่ะมา ถึงจะดึกนิดนึงนะเราจะสู้ๆไปกันเลยค่ะวันนี้ทุนพัน ฮึบฮึบฮึบ ฮึบไว้อย่าเพิ่งหาว <laughs> ดอกสตาร์3 บาทนะคะ ออก bet เริ่มต้น3 บาท50หมุน50ทีเปิด auto ไปเลยจ้า
いい夢を見た。
จริงๆไม่อยากเปิด auto เลยอะตอนเนี้ยเพราะว่า กลัวหลับกลางอากาศแล้วก็ปล่อยไหลแล้วก็หลับไปเลยป๊อกไปเลย
見つけたよ。
<laughs> เอ้ย
天上天下唯我独尊。
เอ้ย เอ้ยตายแล้วตายแล้ว I'm sorry นะคะทุกคน
俺が先陣を切る。
มาช่วงนี้ประมาณ ตี 2ตี 3อะทุกคน มายังไงวันนี้ป่าช้าแตกไหมแม่ตี 3เนี่ย
血を欲しがっているのか。
คำเตือนเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะหรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาด้านการเงินเนี่ยไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ อ๋อยตกใจหมดถึงว่า scatter จะแตกแล้ว
俺が先陣を切る。
มาก็ได้นะจะได้แบบตื่นเต้นแบบกระชุ่มกระชวยขึ้นมาหน่อย
本当の安らぎとは何だろう。
ตอนนี้แบบ เป็นอองไม่ไหว
血を欲しがっているのか。
ขออนุญาตโดบคาเฟอีนกันนะคะทุกคนไม่ไหวแล้ว เผื่อเราแบบ
まだまだね。
ต้องไหลต่อไปเกมอื่นอะไรเงี้ยเราจะได้ไม่หลับกลางอากาศเนาะ
いい夢を見た。
<laughs> มาเราต้องเต็มที่สิวะหญิงสู้เขามา เอาแล้วกล่องสุ่มของเราเรียบร้อยก้าวมาแบบนี้ก็สวยสิครับ
いい度胸だな。
เอาดิเอาดิเอาดิ
これが見たかったわ。
เฮ้ยกระปะมาแล้วทุกคน
いい夢を見た。
มันมีช่วงเมื่อกี้ที่
俺が先陣を切る。
มันมีก่อนหน้านี้เดือนประมาณ
食らいなさい。
2-3 เดือนก่อนกระปะเข้ารวมมาพอแบบโรเซ่ทักบ่อยๆอ่ะ
食らいなさい。
กระปะก็ไม่แตกอีกเลย <laughs>
血を欲しがっているのか。
วันนี้กระปะมา
それ。僕はずっとそばにいます。
เฮ้ย ธรรมดาที่ไหนอะแต่ละตัวดูดิ แต่ก้าวเข้าบ่อยมากเลยนะทุกคนเนาะว่าปะ โอ้โหพอทักหน่อยไม่ได้เลย
食らいなさい。
ไม่แตกซะงั้นเมื่อกี้ ไหลเชีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะบอกว่าเกมนี้คือ โอกาสฟรีเกมคือดวงล้วนๆเลยนะคะ
いい夢を見た。
ไม่มีซื้อ feature นะจ๊ะ
いい夢を見た。
บอกก่อน
いい度胸だな。
มี9ก็ต้องมี10สิครับจังหวะนี้
いい度胸だな。
เฮ้ยผีญี่ปุ่นอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
私はこの山の鬼を。
มาจนได้ดอกนี้ยังไงสาว super mega แตกดิ160 บาท 20 ตังค์ โอ้โห เป็น3 บาทนี่โหดเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวพาปลาเป็ดนะจ๊ะรอสักครู่ใจเย็นๆ
いい度胸だな。
เฮ้ยกล่องสุ่มเราไปละโอ้โห
まだまだね。
จิ้งจกเก้าหางเวอร์
まだまだね。
โอ้โอ้โอ้
食らいなさい。
ยังไงจังหวะเนี้ย
血を欲しがっているのか。
จะลุ้นขึ้นไหมวะ3 ช่อง โอ้โห
私はこの山の鬼を。
ทำไมอ่ะ ทำไม scatter ไม่แตก super mega 192เฮ้ยทุกคนแบบ super mega เข้าถี่จัด รอบนี้เพิ่มมาเป็นแบบ เท่าตัวดีปะ6 บาทแล้วกันเนาะแต่เราชอบเลข7ว่ะ วิเราต้องถือคริสนะทุกคน เราจะมีสูตรอย่างเดียวไม่ได้เราต้องแบบมูเตลูด้วยนะคะ <laughs> 7 บาท 30 หมุนพอทุกคน
食らいなさい。
แล้วเดี๋ยวปรับขึ้นนะคะตามลำดับ
それ。
ใครที่ดูช่องโรเซ่มานานจะรู้นะคะว่า
いい夢を見た。
สูตรครึ่งหนึ่ง มูครึ่งหนึ่ง
これが見たかったわ。
เรามันสายมูอยู่แล้วว่าไม่ได้ เล่นไปท่องคาถาไปเป่าคาถาไล่คาถารัวเวอร์ จังหวะนี้ <laughs> โอ้ย
食らいなさい。
เฮ้ย
食らいなさい。
เฮ้ย อยากได้โอ้ยกำลังจะพูดว่าอยากได้แบบก้อนโตๆเจก็ล่อซะงั้นเอ้าเจ้าหมาป่าอีกตัวยังไงดอกนี้โคตรสวยอะไรไปเอต่อ
見つけたよ。いい夢を見た。
จะไปสุดที่ตรงไหนครับจะไปหยุดที่ตรงไหนเอ่ยว่าไงจ้าสาวโอ้
私はこの山の鬼を。
จบจบ357 บาท 70 ตังค์ดอกเนี้ย super mega อีกแล้วมารัวเวอร์ โห โอ้โอ้โอ้มาจนได้ทุกคนมา10 หมุน อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจ scatter นะทุกคนนะ <laughs> น้องมีสิทธิ์ที่จะ แตก หรือไม่แตกก็ได้ <laughs> 0 บาทก็เคยมาแล้วนะคะเข้าฟรีเกมอ่ะ
いい夢を見た。
เป็นงงนะ เขามาทำไมก่อน เขาเพื่อ เข้ามาให้ดีใจ สุดท้ายแล้วเธอ ก็แค่มาหลอก เอาดิ อีก3หมุน แตกหน่อยไม่ได้หรอเห็นไหมพอเราทักหน่อยไม่ได้เลย ทำไม อะ
任務完了。うどんでも食おうぜ。
10หมุนจุกๆทุกคนจุกๆ5 บาทจุกๆเลย จุกแน่ จุกแน่อะไรแน่มา ขอ20 บาทหน่อยละกัน สัก10หมุนมา10หมุนก็พอเนาะทุกคนเนาะอ่ะปิดเทอร์โบซะหน่อย มันเร็วไป มาเคียว10 บาท ก็ยังดี <laughs> โอ้โห เนี่ย
私はこの山の鬼王。
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย แกเอ้ย
気の力を思い。
โหดเกินโหดไปไหน 1,450 ดอกเดียวเมื่อกี้ เอาแล้ว แกก็โหดเกินโอ้โห ไม่อ่อนโยนแล้วนะน้องเขาเริ่มไม่อ่อนโยนแล้วนะ
いい度胸だな。
แน่ กระปะมา5 บาทไหนดูสิมีอะไรต่ออะไรอีกจ๊ะ
まだまだね。
อย่าว่า free game เข้านะเธออย่าว่า free game เข้านะล่อน เอ้ย จริงปะเนี่ย โอ้โห อะ จบนะ รอบนี้โอเค วันนี้ไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะเอาไว้ไปเจอกันใหม่เกมต่อไปแล้วกันเดี๋ยวยกยอดเกมนี้ไปทุนนี้ไปเล่นเกมอื่นต่อวันนี้นะคะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของโรเซ่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โรเซ่ด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้านล่างด้วยละกันนะวันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันถัดไปบ๊ายบายจ้า